วาน นะญาติโยมก็ขอร้องพระอาจารย์ตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่า ก็มานั่งคิดอยู่เอ๊ะเราถ้าเราพูดไป นะมันจะทำลายน้ำใจ ใครไหมหรือมันจะเป็นยังไงพระอาจารย์ก็นั่งคิดอยู่คนเดียวเนาะ นะนั่งคิดอยู่คนเดียวจนปวดหัวไม่ธรรมดานะการที่จะบอกว่าขอยุติ นะการที่จะบอกว่าขอถอยเนี่ย นะ คือ ก็ต้องนับ1 ถึง 100พอนั่งดูพิจารณาดูเมื่อไหร่เราจะเห็นน้ำตาชาวบ้าน เราจะเห็นความรู้สึก ของชาวบ้านที่เขามาขอร้องเรา ของลูกศิษย์ลูกหาที่เขาพากันมาขอร้องพระอาจารย์ วันนี้ก็ยังมีอีก นะยังมีคนมาขอร้องพระอาจารย์ให้ถอยออกมาอีก นะ คือพอเราเห็นแล้ว เขาขอเราหลายรอบแล้วไง นะ เราทำเพื่อเขาสักครั้งไม่ได้เหรอ นะ เราทำเพื่อเขาสักครั้งไม่ได้เหรอแล้วก็ถามว่า ลุงกับนาที เขาจะทำมาค้าขาย อันนี้มันก็เป็นเรื่องของเขาพระอาจารย์ก็คิดว่าเขาน่าจะเอาตัวรอดได้แหละเขาน่าจะทำมาค้าขายขายของก็คงจะมีคนรู้จัก ว่าเขาค้าขายแล้วแหละเนาะนะ ก็คงไม่มีความจำเป็นอะไรมากที่พระอาจารย์จะไปยุ่งกับชีวิตของเขาแล้ว นะ ถามว่าพระอาจารย์เข้าไปยุ่งไหม ในเรื่องของทนายตอนที่เขาไม่มีทนายพระอาจารย์ก็เคยถามเขานะ พระอาจารย์ถามนะว่า ถ้ามีคนเขาจะช่วยเหลือเนี่ย ลุงจะรับความช่วยเหลือจากเขาไหม นะ ลุงก็ไม่รับโทรศัพท์พระอาจารย์ แต่ให้ป้าเป็นคนมารับแทน แล้วป้าก็บอกว่า ขอปรึกษาลุงดูก่อน ทั้งที่มีคนอยากจะช่วยโดยที่ ไม่ต้องเสียเงินเลย นะ ไม่ต้องเสียเงินเลยเขาจะจ้างทนายให้เลย แต่ว่า ป้าเขาบอกว่าขอปรึกษาลุงดูก่อน จนณบัดนี้พระอาจารย์ก็ยังไม่ได้คำตอบ นะจนเดี๋ยวนี้วันนี้พระอาจารย์ก็ยังไม่ได้คำตอบจากลุงจากป้า แต่ว่า พระอาจารย์ก็คงจะบอก ญาติโยมที่เขาจะช่วยแหละเนาะว่าต่อจากนี้ไปถ้าจะถามเรื่องค่าทนายหรืออะไรก็ให้ติดต่อไปที่ลุงเลย ไม่ต้องมาผ่านพระอาจารย์แล้วไม่ต้องมาปรึกษาพระอาจารย์แล้ว นะ ไม่ต้องมาปรึกษาพระอาจารย์แล้วเพราะว่าพระอาจารย์ขอ ยุติ พระอาจารย์ขอถอยออกมานะพระอาจารย์ไม่ขอยุ่งแล้ว
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ